กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแสดงความชื่นชมนะครับต่อคณะกรรมาธิการที่พยายามร่างกฎหมายฉบับนี้ให้มีความรอบคอบสมบูรณ์และรัดกุมนะครับ แต่จะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็มีความจำเป็นนะครับต้องลุกขึ้นอภิปรายนะครับเนื่องจากว่าผมพบว่า ร่างฉบับนี้นะครับกำลังมีปัญหา ในการปฏิบัติ อย่างค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีเพื่อนสมาชิก ท่านอดิศรเพียงเกตนะครับท่านได้ทักท้วงไว้ ขออภัยที่เอ่ยนามนะครับไม่เสียหายท่านได้ทักท้วงในมาตราสิบห้าว่า อายุของสมาชิกไม่ควรจะต่ำกว่าสิบแปดปีเพราะว่าถ้าหากว่าเรากำหนดว่าสมาชิกเป็นสิบห้าเนี่ยจัดว่าเป็นผู้เยาว์ แล้วผู้เยาว์เนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรายี่สิบเอ็ดเนี่ย ระบุว่าเวลาผู้เยาว์จะทำนิติกรรมใดๆต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมเสียก่อน มิเช่นนั้น การใดๆที่ทำไปนั้นก็จะเป็นโมฆียะนะครับอันนี้คือปัญหาแต่ว่าเพื่อนสมาชิกผมก็ได้รับการชี้แจงจากกรรมาธิการนะครับว่า ไม่ได้จะไปใช้อำนาจหน้าที่อะไรนะครับ แต่พอมาดูในมาตรา ยี่สิบ นะครับ ก็ปรากฏว่าสภานะครับแต่เดิมที่เคยมีการบัญญัติไว้ว่าให้มีหน้าที่เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ได้เพิ่มอำนาจขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะให้บุคคลที่ยังเป็นผู้เยาว์อยู่ใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับจุดนี้จึงเป็นจุดที่มีปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญนะครับก็จะฝากกรรมาธิการนะครับได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะให้ผู้เยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังทำนิติกรรมใดๆโดยไม่ได้รับความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมเสียก่อนมิเช่นนั้นจะเป็นโมฆียะเนี่ย มาใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ตามมาตรา ยี่สิบ ได้หรือไม่นะครับมาตรา ยี่สิบ นี่นะครับมีอำนาจค่อนข้างมากครับท่านประธานครับขออนุญาตอภิปรายสั้นๆกันแล้วกันนะครับยกตัวอย่างบางตัวอย่างนะครับ คงจะไม่อ่านทั้งหมดนะครับเอาแค่บางข้อก็แล้วกันนะครับ ข้อหกนะครับ สมาชิกที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับสามารถที่จะ แต่งตั้งผู้แทน ในการเข้าร่วมประชุมหรือมีบทบาทในฐานะตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ตามความตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคีเป็นตัวแทนประเทศไทยไปตกลงกับต่างประเทศได้เลยนะครับ หรือว่าในมาตรา ในวงเล็บหกทับหนึ่งของมาตรายี่สิบเนี่ยนะครับ มีสามารถเสนอชื่อผู้แทนสภาเป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้าร่วมประชุมในฐานะตัวแทนของรัฐบาลนะครับเป็นตัวแทนรัฐบาลก็ได้นะครับ หรือในมาตรา ในในวงเล็บสิบสองนะครับ สมาชิกที่ยังไม่รู้นิติภาวะเนี่ยนะครับสามารถให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการและงบประมาณของสภา และขอรับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากศูนย์ได้ด้วย นะครับในวงเล็บสิบสามมอบหมายให้สมาชิกดำเนินการหรือปฏิบัติภารกิจที่อยู่ในอำนาจที่ของสภานะครับ ท่านประธานก็คงจะเห็นนะครับว่ามีปัญหาพอสมควรครับว่าเราจะร่างกำหนดกฎหมายอย่างนี้ได้หรือไม่แต่เดิมผมฟังก็แปลกๆอยู่นะครับให้ผู้เยาว์นะครับมาเป็นสมาชิกสภาซึ่งจริงๆยังไม่มีความจำเป็นเลยนะครับผู้เยาว์ยังต้องเรียนหนังสือยังต้องใช้ชีวิตในฐานะผู้เยาว์อย่างเต็มที่เสียก่อน เมื่อบรรลุนิติภาวะจึงจะสามารถตัดสินใจและก็ดำเนินการสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้คนแต่ละช่วงอายุก็มีหน้าที่ต่างๆกันไปแต่เมื่อกรรมาธิการบอกว่าจะให้คน ที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยเป็นสมาชิกแต่ไม่ได้มีอำนาจอะไรเข้ามาประชุมเฉยๆก็ยังพอฟังได้นะครับแต่ก็แปลกๆอยู่แต่พอมาดูในมาตรานี้นะครับ เราให้อำนาจหน้าที่ของสภาค่อนข้างมากเป็นตัวแทนของประเทศไทย แล้วก็สามารถเห็นชอบโครงการต่างๆเรื่องงบประมาณได้ด้วยนะครับก็เกิดปัญหาที่ค่อนข้างมีปัญหามากๆนะครับก็จะรบกวนฝากท่านประธานนะครับลองช่วยกันพิจารณาดูนะครับว่าจะต้องดำเนินการแก้ไขและปรับปรุงอย่างใดหรือไม่ครับขอบพระคุณครับ